สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยวันนี้เราจะมาติดตามการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนตามรอยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างดียิ่งจากท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์โสภณเมฆธนไปติดตามเนื้อหาในการสนทนากันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงให้ความสำคัญกับเรื่องสาธารณสุขในมิติไหนบ้างครับ
ผมจะเรียกว่าทุกมิติเลยนะครับตั้งแต่พัฒนาบุคลากรนะครับทำยังไงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการ
ครับ อืม
ท่านพระราชทานราชทรัพย์นะฮะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีตึกมีอาคาร
อืม
นะครับแล้วก็มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในที่ห่างไกลนะครับไปจนถึงในเรื่องของการที่จะส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ป้องกันโรค
ครับ
นะครับอย่างเช่นโรคเรื้อนนะครับโปลิโอหรือวัณโรคนะครับส่งเสริมสุขภาพเช่นเรื่องของโภชนาการเงี้ยนะครับแก้ปัญหาเรื่องของการขาดสารไอโอดีนนะครับเยอะแยะมากมาย
อืม ครับ
นะครับเริ่มแรกจริงๆเนี่ยนะครับเราคงเคยได้ยิน มูลนิธิอานันทมหิดล
ครับ
นะครับก็เรียกว่าส่งคนซึ่งมี แววดีการศึกษาอะไรเงี้ยนะในสาขาต่างๆเริ่มแรกเนี่ยทางการแพทย์
ครับ
นะครับเพราะว่าสมเด็จพระราชบิดาเนี่ยนะครับทรงเป็นแพทย์นะครับก็มีเป็นทุนอานันทมหิดล
ครับ อืม อืม
นะครับก็ส่งมาไปเรียนแล้วก็กลับมาทำงานเป็นคุณประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองมากมาย พระองค์ท่านได้ มีทางองค์การอนามัยโลกนะมามาเข้าเฝ้า
ครับ
นะครับแล้วก็ทูลเกล้าถวายรางวัลเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเป็นเลิศของของโลกเลยจริงๆนะครับอันนี้ชัดเจน
ครับ ครับถ้าผมจะถามอย่างนี้ได้ไหมครับทั่วโลกเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยระดับเศรษฐกิจระดับอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าหมอที่เก่งที่สุดในโลกทางการแพทย์ที่ดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งของโลกก็คือที่เมืองไทยเริ่มต้นจากพระองค์ท่าน
นะครับ แน่นอนนะครับการแพทย์สมัยใหม่เนี่ยนะครับสมเด็จพระราชบิดา
ครับ อืม
นะที่มีศิริราชวันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มีแพทย์ที่ทันสมัยวันนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเป็นรากฐานนะครับโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็มีตอนนี้ก็จุฬาลงกรณ์อะไรต่างๆแล้วก็มหาลัยต่างๆตอนนี้เยอะแยะไปหมด
ครับ อืม ครับ
จนวันนี้เนี่ยนะครับวันก่อนที่คุยกันเนี่ยนะครับอย่างเช่นผ่าตัดซ่อมลิ้นหัวใจเนี่ย
อืม
นะครับโรคทรวงอกหรือว่ากรมการแพทย์นี่ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับนะยังมีอยู่จนปัจจุบันนี้
อืม ครับ
นะครับด้านการสาธารณสุขเนี่ยเราก็ได้รับคำชื่นชมยินดี
อืม
นะครับอย่างเช่นพระองค์ท่านพระราชทานเนี่ยตั้งแต่ปีก่อน สองพันห้าร้อย อีกนะฮะ
ครับ
สองสี่แปดเก้า
ครับ
นะครับพระราชทานราชทรัพย์จากทุนอานันทมหิดล
อื
นะครับแล้วก็เพื่อที่จะไปสร้างตึกนะครับมหิดลวงศานุสรณ์เนี่ยนะฮะแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งจาก
ม ครับ
ถ้าอ่านประวัติเนี่ยนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นดนตรีการกุศลเพลงยามเย็นของพระองค์ท่าน
อืม ครับ
นะครับหรือว่าฝีพระหัตถ์อย่างเช่นเรือเรือรบหลวงศรีอยุธยาเงี้ย
ครับ
นะครับก็เหมือนกับหาหาทุนทุนเสร็จแล้วก็ให้สมาคมปราบวัณโรคนะครับไปดำเนินการ
ครับ อืม ครับ
นะครับถ้าฟังดูแล้วเนี่ยเราน่าจะเป็นขนาดนั้นเฉลยนะฮะพระองค์ท่านเนี่ยตึกที่กาชาด
ครับ
ทำอะไรทราบไหมฮะ
ครับ
ผลิตวัคซีน บี ซี จี
โอ้โห
จนวันนี้ก็ยังมีวัคซีน บี ซี จี อยู่
ครับ
นะครับจะเห็นว่าพระองค์ท่านนี่เรื่องบุคลากร
ครับ
เรื่องในการป้องกันโรคซึ่งได้ผลชะงัดมากที่สุดก็คือเรื่องเรื่องของวัคซีน
ครับ
นะครับ บี ซี จี เสร็จแล้วพระองค์ท่านห่วงใยขนาดที่ว่าเสด็จตอนที่เสด็จไปสวิตเซอร์แลนด์ในสมัยนั้นนะพระองค์ท่านดูว่าเอ๊ะจะมียาอะไรใหม่ๆสำหรับรักษาวัณโรคไหม
ครับ อืม
นะฮะมียาตัวที่สองที่พระองค์ท่านให้พระราชทานมา พี เอ เอส
ครับ
ครับ พี เอ เอส นะครับอันนี้คือเรื่องของของวัณโรค
ครับ
นะครับเรื่องโรคเรื้อน
อืม
โรคเรื้อนเนี่ยพระองค์ท่านก็ให้อธิบดีสมัยนั้นนะฮะอาจารย์สวัสดิ์แดงสว่างเข้าไปไปพบอธิบดีกรมอนามัยซึ่งตอนนั้นจะดูแลเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับสองห้าศูนย์หนึ่ง
ผมผมเคยเห็นเคยเคยอ่านว่าพระพระองค์ท่านเนี่ยกล้าที่จะสัมผัสกล้าที่จะสอบถามกล้าที่จะพูดคุยกับผู้ป่วยโดยที่ไม่ถือพระองค์เลย
สองห้าศูนย์หนึ่ง ผมก็อ่านมาเจออย่างนี้นะฮะวันหนึ่งพระองค์ท่านไปเสด็จให้ให้ให้กำลังใจสมเด็จพระนางเจ้าเสด็จด้วย
ครับ ครับ ครับ
นี่ผู้ป่วยโรคเรื้อนเนี่ยต้องการกำลังใจแล้วก็เหมือนว่าขอจับเอ่อเหมือนจับพระหัตถ์ของสมเด็จพระนางเจ้าได้ไหม
พระหัตถ์ ครับ
นะหลวงก็หันไปบอกให้สมเด็จพระนางเจ้าว่าว่ายื่นให้เขาจับ
อืม
พระองค์ท่านก็ทรงมีเมตตายื่นให้กับผู้ป่วยโรคเรื้อน
ครับ
จับพระหัตถ์ของสมเด็จพระนางเจ้าเป็นการให้กำลังใจไม่ได้รังเกียจไม่ได้รังเกียจนะฮะเริ่มแรกจริงๆเนี่ยพระองค์ท่านมีพระราชดำริตั้งแต่สองห้าศูนย์หนึ่งนะครับทำอย่างไรที่จะควบคุมจัดการเรื่องโรคเรื้อนได้นะครับแล้วก็ดูจากแผนที่ประเทศไทยพยายามจะควบคุมแล้วเนี่ยช้าเกินไปพระองค์ท่านบอกให้เร็วขึ้นได้ไหม
ครับ อืม ครับ อืม
นะโรคเรื้อนเนี่ยวิธีการรักษาวิธีการควบคุมคือต้องไปค้นหา
ครับ
ค้นหาแล้วก็มาให้ยารักษา
อืม
นะครับทีนี้ตอนที่จะไปค้นหาเนี่ยมันก็ต้องบุคลากรเราก็ต้องมีความรู้
ครับ
พระองค์ท่านก็มีพระราชทานพระราชทรัพย์สร้างตึก
อืม
นะสร้างตึกเพื่อเป็นอาคารที่เกี่ยวกับวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนาบุคลากรนะที่โรงพยาบาลพระประแดง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็พระองค์ท่านเสด็จวางศิลาฤกษ์เองนะครับเสด็จเปิดตึกเองตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์สี่ประมาณนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็พระราชทานนามว่าเป็นสถาบันราชประชาสมาสัยก็เรียกว่าพระราชากับประชาชนเนี่ยพึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
ตราสัญลักษณ์ตอนนี้มูลนิธิเนี่ยเป็นเป็นดอกบัวสีเหลืองอยู่กลางน้ำ
ครับ
นะบางคนก็บอกว่าความหมายดอกบัวสีเหลืองก็คือพระองค์ท่าน
อืม
นะประชาชนก็คือน้ำที่อยู่ล้อมรอบพระองค์ท่าน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ทำให้ตอนนี้โรคเรื้อนไม่เป็นปัญหาประเทศไทยแล้ว
คือคือเราเราอาจจะเห็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยแพทย์พระราชทานเราได้เห็นปลายทางจะเป็นส่วนใหญ่แต่พระองค์ท่านมองตั้งแต่ต้นทางเสมอ
ถูกต้องครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะฮะเพราะนั้นก็เล็งเห็นว่าเอ๊ะ
ครับ
ลูกของคนเป็นโรคเรื้อน
อืม
พอไปเรียนหนังสือเนี่ยก็โดนคนอื่นรังเกียจ
อื
พระองค์ท่านก็บอกให้เปิดโรงเรียน
ม ครับ
นะครับที่พระประแดงนะนะเป็นโรงเรียนฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับก็เปิดรับนะครับสำหรับบุตรบุตรแล้วก็อะไรต่างๆของคนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนนี้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีทุนมีการศึกษาอะไรช่วยเหลือ
ยิ่งกว่าปลายทางอีกด้วยซ้ำไป
ใช่ไหมฮะคือพระองค์ท่านมองว่า
ครับ
เอ๊ะเด็กคนกลุ่มนี้หรือคนที่เป็นโรคบางโรคเนี่ยโดนสังคมเนี่ยตีตราแล้วก็รังเกียจแต่พระองค์ท่านแสดงให้เห็นว่าไม่ได้รังเกียจที่ยอมให้สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยจับหัตถ์พระองค์ท่านรู้ดีว่าไม่ได้ติดต่ออะไรแล้วเขามีความพิการแต่เขารักษาหายแล้วอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
นะครับคือแต่คนไทยตอนนี้ยังตีตรา นะครับอย่างเช่นคนเป็น
อืม
เอช ไอ วี หรือเอดส์เนี่ยคนไทยก็ยังตีตราสังคมรังเกียจนะฮะ
ครับ
พระองค์ท่านเคยมีพระราชดำรัสว่านอกจากดูแลลูกของคนเป็นโรคเรื้อนแล้วเนี่ยพอมาหลังๆปุ๊บเนี่ยโรคเรื้อนปัญหาลดลงพระองค์ท่านบอกว่าให้ไปดูแลลูกของคนเป็นเอดส์ด้วย
ครับ
นี่นี่นี่คือสิ่ง
แนวแนวพระราชดำริเดียวกัน
ตามตามมาเนี่ยนะพอเรื่องโรคเรื้อนหมดปัญหาเนี่ยนะฮะแล้วก็พวกท่านก็คงทราบว่า
ครับ
คนไข้ซึ่งเป็น เอช ไอ วี หรือเอดส์เนี่ยก็เหมือนโดนสังคมตีตราด้วยพวกท่านก็มีแนวพระราชดำริว่าให้ไปช่วยดูแลลูกเขาด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้มูลนิธิราชประชาสมาสัยเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ปกตินี้ก็เข้าเฝ้านะครับเพื่อถวายรายงานแล้วก็รับพระบรมราชโชวาทมาเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับถ้าฟังดูเนี่ยผมเคยอยู่กรมควบคุมโรคก็ก็ทราบ
ครับ
อันนี้จะเห็นว่าพระองค์ท่านได้ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยมากมายเลย
อืม
นะครับไปจนถึงเรื่องไอโอดีน
ครับ
พวกเราคงทราบถ้าจะเห็นเนี่ย
อันนี้คือถ้าผมมีความรู้หน่อยพอประมาณก็คือเออไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของ
ครับ
ไอ คิว อาจจะมีเรื่องของระดับสติปัญญาที่มีปัญหา
ถูกต้องถูกต้องนะครับถ้าเด็กเป็นเนี่ยก็เออ
ครับ
นะครับถ้าเกิดเป็นตั้งแต่เกิดเลยเนี่ยนะฮะหรือตั้งแต่ในท้องเนี่ยถ้าคุณแม่ขาดสารไอโอดีนนะฮะ
ครับ อืม
หรือพอโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนเราจะเห็นที่เรียกว่าคอพอกคอโต
ขอพอก ครับ
เพราะนั้นในถิ่นทุรกันดารเนี่ยพระท่านเสด็จเนี่ยก็จะ ทรงเล็งเห็นว่านี่คือปัญหานะครับก็บอกว่าองค์การอนามัยโลกเขาแนะนำว่าให้ให้ผสมไอโอดีนในเกลือ
อืม ครับ ครับ
นะครับจนวันนี้ก็ยังต้องผสมไอโอดีนอยู่นะครับแล้วก็พระท่านมีพระราชทานแนวว่าให้ดูเส้นทางเกลือ
อืม
นะครับว่าเกลือจากที่ใช้ในหมู่บ้านนี้จังหวัดนี้นี่มาจากไหน
ครับ
นะครับแล้วก็จะได้รู้ต้นทางนะครับแล้วก็เติมไอโอดีนแล้วก็ทำอะไรให้ถูกต้อง
คือมองพระองค์ท่านมองเป็นภาพใหญ่มากๆเลยก็คือรู้ว่าคนต้องต้องต้องกินเกลือ
ถูกต้องฮะ
แต่ถ้าเกลือต้นทางของเขาไม่มีไอโอดีนเราต้องไปเสริมต้องไปเติมณจุดนั้น
ครับ ครับ เรื่องโปลิโอก็เช่นกัน
ครับ
พระองค์ท่านก็พระราชทานแนวพระดำริว่าต้องการที่จะต้องควบคุมเรื่องของของของโปลิโอ
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของการรักษาเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะฮะ เคยเห็นปอดเหล็กไหมฮะที่ศิริราชที่จุฬาอะไรจะมีรู้สึกจะเป็นศิริราชจะมีเครื่องมือเป็นปอดเหล็กเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอเป็นโปลิโอหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยนะฮะกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปเนี่ยก็ใช้เครื่องปอดเหล็กนะฮะในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านทำไงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการจริงๆ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
นะฮะ ยุคแรกๆสองห้าศูนย์ สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเนี่ยนะพระองค์ท่านจะพระราชทานพระราชทรัพย์นำ
นำร่อง
ภาพยนตร์ส่วนพระองค์
อ๋อครับ
ที่เสด็จภาคต่างๆ
อ๋อที่ไปฉายใช่ไหมครับ
นะครับหรือว่าเสด็จต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ฉายแล้วก็เก็บเงินการกุศล
ครับครับ
นะครับแล้วก็พระราชทานไปให้สร้างตึกอย่างเช่นโรงพยาบาลแพร่ตึกเก่านะ
อืม ครับอ๋อ
ปราจีนบุรีบุรีรัมย์ถ้าไปดูประวัติเนี่ยนะฮะหรือแต่โรงพยาบาลพญาไทโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยจะได้รับพระราชทานราชทรัพย์
อ๋อ
ส่วนเนี้ยนะฮะ
ครับ
หรือที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังวัณโรคก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับพระองค์ท่านก็เพลงยามเย็นของเพลงพระราชนิพนธ์อย่างเงี้ย
ครับ
ผมคิดว่านี่คือสิ่งซึ่งพระองค์ท่านทำให้นะครับเพื่อให้มีตึกเพื่อให้ได้บริการเพื่อให้พี่น้องเข้าถึงเข้าถึงบริการจริงๆนะครับ
ครับ ครับ ครับทางกระทรวงเองได้ได้สานต่อแนวพระราชดำริยังไงบ้างครับเพราะว่าท่านท่านณวันนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านปลัดเล่าเนี่ยหลายคนตามตามตามข้อมูลไม่ได้แต่เราจะเห็นในแง่ของหน่วยบริการทางการแพทย์เคลื่อนที่หรือหน่วยต่างๆที่เราได้เห็นอยู่เนี่ยปลายทางกลางทางณวันนี้เราทำยังไงเพื่อทำให้สิ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงริเริ่มเอาไว้เนี่ยสามารถที่จะอยู่แล้วก็เพียงพอกับคนไทยให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะเรื่องของการป้องกันควบคุมโรค
ครับ
นะครับเราก็ยังดำเนินการต่อ จนวันนี้เนี่ยโรคเรื้อนไม่เป็นปัญหาแล้วอาจจะมีบางจังหวัด
ครับ
นะครับก็ต้องไปค้นหา
ยังคงเอ็กซเรย์อยู่เราต้องดูกันอยู่
ต้องต้องไปค้นหาแล้วก็ป่วยก็กลับมานะที่ยังเป็นปัญหามากจริงๆณตอนนี้เนี่ยก็คือวัณโรค
ครับ อืม
นะครับเรายังคิดว่าเอ๊ะวัณโรคนี่หมดไปแล้ว
อืม
นะครับวันก่อนฟังอาจารย์หมออุดมศิลป์ก็เล่าให้ฟังเรื่องวัณโรคนะฮะเมื่อก่อนจะมีสมาคมปราบวัณโรค
ครับ
แล้วมีขายสแตมป์ถ้าคนรุ่นเก่าๆหาเงินแล้วมารณรงค์นะครับเราคนไทยเราคิดว่าหมดแล้วจริงๆยังไม่หมดวัณโรคตอนนี้
อ่า ครับ
ยิ่งตอนนี้มีมีแรงงานต่างด้าวความมาด้วยก็ก็มีแพร่ได้อยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับพวกตอนนั้นนะนักเรียนเนี่ยรณรงค์นะนักศึกษา
อืม
หลายสถาบันเลยเจ็ดวัน นะฮะพอมีข่าวออกมาพระองค์ท่านให้ราชเลขาโทรมาอาจารย์หมออุดมศิลป์เล่า
ครับ
จะพระราชทานเลี้ยง
อืม
หลังจากวันสุดท้าย
ครับ
ท่านเสด็จมาจริงๆนะฮะที่สวนอัมพรแล้วก็มาทานเลี้ยงแล้วก็ให้กำลังใจเออแล้วถือว่าเป็นการทำสิ่งที่ดีอันนี้นี่คือสิ่งซึ่งผมว่าเราก็ต้องสืบสานต่อพระราชปณิธานเรื่องของควบคุมโรคไปจนถึงเรื่องของวัคซีนต่างๆนะสมเด็จพระเทพรัตน์เคยพระราชทานพระราชดำรัสตอนเปิดประชุมวิชาการนะพระองค์ท่านเนี่ยอยากให้เราผลิตวัคซีนได้เอง
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ใช้สำหรับเด็กไทยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นี่ก็เผื่อแผ่ประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ครับ
นะอันนี้คือเรื่องป้องกันควบคุมโรคนะ
ครับ
ส่วนต่อมาคือเข้าถึงบริการ
อืม
นะครับพระองค์ท่านมีมีหน่วยแพทย์เดิมเนี่ยเป็นแพทย์หลวง
ครับ ครับ
โอ้แต่ประชาชนเยอะเพราะฉะนั้นก็ให้ไปดูแลประชาชนด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีหน่วยแพทย์การเคลื่อนที่ทางเรือก็มีนะครับเรียกว่าตรงไหนที่เข้าไม่ถึงนะครับพระองค์ท่านก็ส่งหน่วยแพทย์ไปตรงไหนที่เข้าถึงแต่ไม่เพียงพอก็สร้างตึกให้
อืม
นี่คือสิ่งซึ่งทางกระทรวงก็น้อมนำมาทำยังไงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการที่ดีมีคุณภาพ
ครับ
นะแพทย์ที่ไปตอนนี้ก็เป็นแพทย์หลวงเป็นแพทย์อะไรนะครับอันนี้คือสิ่งซึ่งเราต้องต้องต่อนะครับหรือแม้แต่เรื่องทันตกรรม
ครับ อืม
มีท่านพระราชทานรถทันตกรรมเคลื่อนที่
ครับ
นะครับ มีพระราชดำรัสที่ผมจำได้เลยเวลาไม่มีฟัน
อืม
กินอะไรก็ไม่อร่อย
ครับ
ทำให้ไม่มีความสุข นะครับจิตใจก็ไม่สบายร่างกายก็ไม่แข็งแรงคือผมชอบมากว่าผมไม่มีฟันเนี่ยไม่มีความสุขไม่สุขแล้วยังไงต่อล่ะนะครับจิตใจไม่สบาย
ครับ
นะครับร่างกายก็ไม่แข็งแรง
ครับ
คือพระองค์ท่านพูดภาพรวมก่อนไม่มีความสุข
อืมพระองค์ท่านมองในภาพรวมทุกอย่าง
แล้วต่อมานึก ต่อมาคือจิตใจ
ครับ
จิตใจแล้วก็ร่างกาย
ครับ
นั่นทางทันตแพทย์เนี่ยนะครับทางกระทรวงด้วยเนี่ยก็มีโครงการเรื่องของฟันเทียมพระราชทาน
เข้าใจว่าทำถึงรากฟันเทียมให้ด้วย
เริ่มแรกเนี่ยเป็นฟันเทียมพระราชทาน
ครับ
นะฮะใส่แบบถอดได้
ครับ
นะนี้ถ้ามีผู้สูงอายุบางคนเนี่ยคือคือเหงือกเหงือกล้น
อืม
คือเกาะแล้วเกาะไม่ติด
ครับ
เกาะไม่ติดก็ต้องเป็นแบบฝังรากฝังรากเนี่ยพระองค์ท่านก็ทราบว่า ราคาแพงมาก
ทำทำยาก อืม
ราคาแพงต่างประเทศที่สั่งเข้ามานะก็ให้กระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับหลายๆมหาลัยเนี่ยช่วยกันคิดค้นนะครับก็เป็นการแบบแบบฝังฝังแล้วก็เอาฟันเกาะกับกับกระดูก
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วพระองค์ท่านก็พระราชทานชื่อนะฮะตอนหลังนี้ชื่อว่าข้าวอร่อย อืมคือรากฟันเนี่ยเรียกว่าข้าวอร่อยนะครับตอนนี้เราก็พัฒนาเป็นรากฟันทั้งปากหรือรากฟันบางส่วนหรือรากฟันซี่เดียว
อืม ครับ
นะตอนนี้ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับเพราะว่าเราต้องพัฒนา
เราต้องทำต่อเนื่อง
เราต้องพัฒนาทันตแพทย์
ครับ
ให้ทำเป็นแล้วตอนนี้ก็ยังยังคงอยู่นะครับแล้วก็พัฒนาอุปกรณ์นะครับให้ราคาถูกลงแล้วก็สามารถที่จะช่วยพี่น้องประชาชนคนยากคนจนได้
จริงๆไม่ได้มีเฉพาะเรื่องแพทย์อย่างเดียว
นะครับ
เราอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องแพทย์เสียเยอะ แต่ว่าเรื่องสาธารณสุข เรื่องนม เรื่องแคลเซียม เรื่องอาหารหลายๆอย่าง เรื่องโภชนาการ พระองค์ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วย
แน่นอนฮะองค์ท่านพูดถึงว่าภาพรวมถ้าคนเราเนี่ยสุขภาพดี
ครับ
นะครับก็เหมือนกับเป็นพื้นฐานเลยนะ
ครับ
การที่จะพัฒนาเศรษฐกิจสังคมได้เนี่ยถ้าคนในชาติเนี่ยสุขภาพไม่ดีเนี่ย
อืม
นะครับพัฒนาไม่ได้หรอก
ครับ
นะนั้นนี่ก็เป็นเป็นแนวซึ่งทางกระทรวงก็ต้องรับมาในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพต่างๆนั้นตอนนี้กระทรวงเนี่ยเรามองเป็นว่าเราต้องเป็นเลิศอยู่สี่ด้าน
ครับ
นะหนึ่งคือต้องส่งเสริมป้องกันเป็นเลิศ
อืม
อย่างพวกท่านเนี่ยปราบควบคุมโรคไอโอดีนหรือสุขภาพต้องแข็งแรงอันนี้เราก็ต้องทำ
ครับ
อันที่สองเนี่ยคือบริการเป็นเลิศ
อืม
นะครับทำยังไงที่ไปเรียนต่างประเทศกลับมาแล้วเป็นหมอที่เก่งนะครับแล้วให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการถ้ามาได้มาตั้งรับก็มีเครื่องไม้เครื่องมือมีมาตรฐานดีเพราะถ้าทานเครื่องไม้เครื่องมือตึก มาไม่ได้เรามีพระองค์ท่านพระราชทานหน่วยแพทย์ไปให้ถึง นะวันนี้บ้านเมืองเจริญขึ้นนะครับคงไม่ได้ขนาดนั้นทั้งหมดนะครับแต่ก็ยังมีอยู่ แม้แต่พอสวสมสมเด็จย่าตอนนี้
ครับ
สมเด็จองค์จุฬาภรณ์นะก็เป็นองค์ประธานเนี่ยก็ยังดำเนินการอยู่นั้นตรงจุดนี้ก็คือเราทำยังไงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการแล้วต้องต้องเท่าเทียมกันทั่วประเทศนะครับอันที่สามเนี่ยคือ people excellence หรือว่าบุคลากรเราต้องเป็นเลิศ
ครับ
นะตอนนี้เราประชุมคุยกันบอกว่าต้องมีค่านิยม
อืม
คนกระทรวงสาธารณสุขต้องมีค่านิยมในการที่จะทำงาน
ครับ ครับ
นะครับโอเคละสืบสานพระราชปณิธานพระองค์ท่านแล้วไปดูเนี่ยนะครับเราคุยกันเราก็บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยภาษาอังกฤษคือ Ministry of Public Health ดังนั้นค่านิยมเราย่อเป็นตัวง่ายๆได้ไหมถ้าจำได้หมดเนี่ยมันจะดีที่สุดเลยใช่ไหมตัว M มาจาก Ministry แล้วก็ O แล้วก็
ครับ
P แล้วก็ H
อืม
ตัว M คือคือ Mastery
ครับ
เป็นนายตัวเอง
อืม
ก็มีพระราช ดำรัสพระองค์ท่านนะครับผมอยากนะอัญเชิญนิดหนึ่งนะครับ
อัญเชิญ ครับ
ในการดำเนินชีวิตของเราเราต้องข่มใจไม่กระทำสิ่งใดๆที่เรารู้สึกด้วยใจจริงว่าชั่วว่าเสื่อม เราต้องฝืนต้องต้านความคิดและความประพฤติทุกอย่างที่รู้สึกว่าขัดกับธรรมะ เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดีเป็นความถูกต้องและเป็นธรรมถ้าเราร่วมกันทำเช่นนี้ให้ได้จริงๆให้ผลของความดีบังเกิดมากขึ้นมากขึ้นก็จะช่วยค้ำจุนส่วนรวมไว้มิให้เสื่อมลงไปและจะช่วยให้ฟื้นคืนดีขึ้นได้เป็นลำดับ
อืม
นี่คือข้อแรก
ครับ
นั้นเราก็ต้องดูอะไรที่มันไม่ดีนี่อย่าไปทำ
ครับ
ต้องฝืนต้องเอาเป็นผู้นำต้องชนะใจตนเองให้ได้
ครับ
นะครับพอตัว O เนี่ย originality คือ พัฒนาหรือมีสิ่งใหม่ๆขึ้นมาก็มีอีกพระราชดำรัสที่ว่าต้องไปศึกษาค้นคว้าแล้วเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้
ครับ
นะครับตัว P นะครับก็คือ people เป็นศูนย์กลางก็คือทำอะไรก็คำนึงถึงพี่น้องประชาชนเพราะท่านมีพระราชดำรัสชัดเจนเลยว่าหมอที่ส่งให้หมอไปดูแลเนี่ยก็คือไปช่วยชาวบ้าน
ครับ
นะครับตัวสุดท้ายเป็นตัว H ก็คือเรื่องของ humility ความอ่อนน้อมถ่อมตนผมอยากจะอัญเชิญพระบรมราโชวาทนะครับความว่าในวงสังคมนั้นเล่าท่านจะต้องรักษามารยาทอันดีงามสำหรับสุภาพชนรู้จักสัมมาคารวะไม่แข็งกระด้าง
ครับ
มีความอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ
ครับ
นะพร้อมจะเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อส่วนรวมเนี่ยคือสิ่งที่กระทรวงก็น้อมนำมาแล้วก็มาเป็นค่านิยมของคนในกระทรวงสาธารณสุขนะฮะหรือคนทำงานทั่วๆไปผมว่าถ้ามีค่านิยมสี่ตัวเนี่ยนะครับก็จะทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จในส่วนที่เราจะไปทำให้ป้องกันดีเลิศนะครับหรือจะทำให้เรื่องของการบริการเป็นเลิศ
ครับ
นะครับสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่เป็นเลิศนะครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านปลัดครับ